สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากันใน topic ของการแปรงฟันค่ะ หลายคนน่าจะเคยเห็นแปรงสีฟันรุ่นนี้จาก Sparkle นะคะ หน้าตาแบบนี้ เอ๊ะแล้วมันแตกต่างจากแปรงสีฟันทั่วไปยังไง มันดียังไงนะคะ คลิปนี้นะคะเล่าให้ฟังค่ะ แปรงสีฟันรุ่นนี้นะคะ เป็นแปรงสีฟันที่ยอดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ คือเขาเป็นแปรงสีฟันที่ปล่อยประจุลบขณะที่เราแปรงฟันค่ะ จะช่วยลดพวกคราบพลักคราบสิ่งสกปรกต่างๆที่มันเกาะฟันเราอยู่นะคะ ทำให้ฟันของเราเนี่ยขาวสะอาดลดกลิ่นปาก ซึ่งดีกว่าแปรงสีฟันทั่วๆไปค่ะ ตัวบ้างเองนะคะก็ใช้มานานแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะอาดกว่าจริงๆนะคะ แต่ว่าพูดไปเพื่อนๆก็คงแบบไม่เห็นภาพเนาะใครๆก็พูดได้นะว่ามันดีมันสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ ทาง Sparkle เขาก็เลยนะคะส่งแปรงแล้วก็ส่งเจ้านี่มาด้วย เป็นเม็ดย้อมสีฟันนะคะ ให้บ้างพิสูจน์เลยว่าแปรงของเขาว่ามันสะอาดกว่าจริงๆ มันแบบสะอาดกว่าแบบเห็นเห็นภาพอะเออคลิปนี้นะคะน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวไปทำให้เพื่อนๆดูเลยค่ะว่ามันสะอาดกว่ายังไงไปกันเลย ก่อนที่เราจะแกะใช้แปรง Sparkle Ionic อันนี้นะคะต้องมีวิธีการทดสอบค่ะว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าด้วยการใช้เม็ดย้อมสีฟันค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องจะไปแปรงฟันนะคะ ด้วยแปรงสีฟันปกตินะคะ แล้วก็จะมาเคี้ยวเจ้าเม็ดนี้ให้ดูค่ะ ว่ามันมีสิ่งสกปรกตกค้างอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ และก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาแกะใช้อันนี้นะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันแล้วก็มาดูกันค่ะว่าเฮ้ยมันลดคราบพลักหรือคราบสิ่งสกปรกที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็แปรงฟันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเคี้ยวเม็ดนี้กันนะคะ นี่ปังก็ตั้งใจแปรงสุดๆแล้วนะคะ แต่เห็นไหมคะว่ามันยังคงมีคราบฝังอยู่ที่ร่องฟันเนี่ยหลายจุดเลย โดยเฉพาะซี่ด้านในนะคะ มีคราบเข้มไม่เห็นเลยค่ะ จากนั้นนะคะปังก็จะใช้แปรงสีฟัน Sparkle Ionic แทนแปรงธรรมดา ตัวแปรงเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนหัวแปรงได้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถโดนน้ำได้ปกติเลยค่ะ เวลาใช้นะคะ ให้กดปุ่มนี้ดูก่อนค่ะว่ามีไฟไหมนะคะ เพื่อเช็คสถานะของแบตเตอรี่ค่ะ ถ้าหากสีแดงยังปรากฏอยู่ก็แสดงว่าแบตเนี่ยยังคงทำงานอยู่นะ จากนั้นเนี่ยก็เอาแปรงโดนน้ำนะคะ โดยเฉพาะตรงเพลทโลหะค่ะ แล้วเราก็จับตรงนั้นนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะปล่อยประจุลบออกมานะคะ ทำให้พวกคราบพลักต่างๆที่เกาะฟันของเราเนี่ยออกไปค่ะ ขนแปรงเนี่ยนิ่มแล้วก็เรียวเล็กนะคะ ซอกซอนได้ดี อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ จะช่วยลดแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นปากได้ค่ะ เห็นไหมคะแค่การเปลี่ยนแปลงแค่อย่างเดียวเองนะคะก็ทำให้เราเนี่ยแปรงฟันได้สะอาดมากยิ่งขึ้น ลดพวกคราบพลัคคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะคะรวมทั้งกลิ่นปากได้ด้วยนะคะแปรงรุ่นนี้ราคาไม่ได้แพงนะคะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้ยาวนานได้ถึงสองปีส่วนหัวแปรงของเขานะคะสามารถถอดออกได้ง่ายๆแบบนี้นะคะเปลี่ยนได้ง่ายมากๆเขาจะมีสองรุ่นค่ะก็คือรุ่นหัวแปรงขนาดใหญ่นะคะเหมาะกับคนที่มีช่องปากที่กว้างนะคะหรือจะเป็นรุ่นขนาดธรรมดานะคะเหมาะกับคนที่มีช่องปากที่แคบซึ่งบางเนี่ยจะชอบเป็นรุ่นธรรมดาค่ะเพราะว่าซอกซอนได้ดีมากๆนะคะและก็หัวแปรงนะคะเขาแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆสามเดือนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ซื้อหัวแปรงเปลี่ยนกันได้นะคะเขาก็มีหัวแปรงขายแยกนะคะส่วนน้องๆคนไหนที่จัดฟันอยู่อันนี้ต้องขอแนะนำจริงๆนะคะเพราะว่ามันช่วยได้ดีมากๆนะคะคือส่วนมากเนี่ยพวกคราบสิ่งสกปรกต่างๆมันชอบไปเกาะตามพวกอุปกรณ์จัดฟันของเราเนาะซึ่งแปรงสีฟันตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆค่ะดูมาถึงตรงนี้นะคะเริ่มอยากเปลี่ยนแปรงกันแล้วใช่ไหมคะซึ่งแปรงสีฟัน Sparkle Ionic นะคะมีขายทั่วไปเลยนะคะอันนี้ Made in Japan แต่ว่าขายในเมืองไทยแบบเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่วัตสันนะคะหรือว่าตามห้างต่างๆช่องทางออนไลน์ก็มีนะคะ Shopee Lazada หรือว่าช่องทางออนไลน์อื่นๆก็เพียบเลยค่ะโอเคคลิปนี้นะคะก็คงคลายข้อสงสัยนะคะว่าเจ้าแปรงหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรมันดีกว่ายังไงนะคะก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ